สวัสดีครับผมเขียวใบท่อมนะครับวันนี้จะมาลองยิงหน้าไม้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าไม้พับได้นะครับ NFZ50 นะครับเวลาพับนะครับกดตรงนี้ นะฮะกดตรงนี้นะ กดลงไปนะครับ แล้วก็พับลงมา พับเก็บได้นะครับพานท้าย พับเก็บได้นะครับ ปึ๊บ พาไปไหนก็ได้ ครับตัวเล็กนิดเดียว แรงดึง120ปอนด์ความเร็วโรงงานเคลมมาที่300ฟุตต่อวินาทีนะครับเวลาหงาย ขึ้นรูปก็ขึ้นอย่างนี้นะครับเซตพร้อมยิง ยิงแบบสั้นนี่ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ ต้องการพื้นที่จำกัดนะครับ เราจะยิงแบบยาวก็ได้ นะครับแล้วแต่เราสะดวก กล้องนะครับ มีมาให้นะ มีไฟด้วยนะครับมีสองสีนะครับสีเขียวกับ สีแดงนะครับไฟปรับได้ เดี๋ยวเรามาลองยิงดู นะ ขึ้นสายนะครับใส่ลูกเอาด้านที่สีแตกต่างลงมาข้างล่างนะครับ วันนี้จะลองยิงลูกตัวนี้เป็นลูกของเขาเองนะครับแล้วก็ลูกที่เป็น ชนิดอื่นด้วย นะครับ นั่งยิงแบบนี้ไปเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งกล้องนะ ก็กลุ่มก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกลุ่มนะครับ ขึ้นสายเยอะๆนี่เจ็บมือเหมือนกัน ยิงไป3ลูกนะครับ เจ็บมือเลย แรงดึงมัน120ปอนด์นะครับมือยังพอดึงไหวนะครับแต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บแล้วล่ะ ผมนั่งดึงด้วยแหละ ถ้ายืนดึงเนี่ย คิดว่าน่าจะ เบามือมากกว่านี้ นะ เจ็บมือเลย จริงต้องยืนดึงนะครับนั่งดึงเนี่ยมันรูด นะไม่เป็นไรต่อไปนะครับยิงด้วยลูกยิงปลา นะครับแบบนี้นะเวลาท่านจะยิงท่านก็เอาใช้อะไรนะ เชือกผูกตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้รอกติดข้อมือเอา นะครับจะได้ไม่เกะกะที่ปืนนะครับขออนุญาต ยืนดึงนะครับเพราะว่า เจ็บมือละ แรงดึงเขาค่อนข้างเยอะนะครับ แรงดึงเขาค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังไม่ต้องใช้รอกดึง พอดีเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกยิงปลานะ กดเซฟ อะไรกระเด็นกลับมาครับมีของบางอย่างกระเด็นกลับมาด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าคืออะไร ต่อมานะครับ อันนี้เป็น broadhead นะ broadhead เนี่ยมีหลายแบบนะครับหัวแบบนี้ก็มีนะครับหัวแบบนี้ก็มี หัวใบมีดแบบนี้ก็มีนะครับ หัวยิง สัตว์หนังหนาแบบเหล็กทั้งหัว เชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ คมมากเลยไม่อยากจะจับ แบบนี้ก็มีนะครับ ต้องใช้คู่กับลูกแบบนี้นะครับลูกที่มันเปลี่ยนหัวได้นะครับ ลูกพวกนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนหัว ได้อย่างนี้เป็นหัวกระแทกนะครับเดี๋ยวลองยิงกับ broadhead ด้วย สักครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยไปตรวจเป้ากัน ผมว่ากระจุยกระจายหมดแล้ว สวยเลยนะครับ ทรงสวยเลย เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ลูกสุดท้ายเนี่ยยิง broadhead เนี่ยลูกจะหนักหน่อยนะครับเดี๋ยวตรวจเป้ากันนะครับ อันนี้เป้านะครับ เป้าเป็นไม้กระดานนะครับ กระจุยเลยนะครับ สองลูกแรกเข้าซ้อนลูกเลยนะครับ อีกสองลูกนะครับเป็นลูกธรรมดา กับลูกยิงปลานะครับ อันนี้ลูก บิดหักเลยนะครับ เพราะแรงมากนะครับดูรู เนี่ยลูกเข้าไปท่านี้นะครับแล้วก็บิดเข้าไป อันนี้ก็คือมันยิงกระดานนะฮะลูกนี้มันเอาไว้ยิงปลานะครับมันไม่เหมาะกับยิงกระดานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ broadhead นะครับ ข้างหลังเนี่ยมันเป็น stopper นะ ดูนะครับ broadhead กินเข้ามา Broadhead ก็จะกินต่ำกว่าเขานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกเขาหนักนะครับ ก็ ดึงไม่ออกนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ย สามลูกนี้นะครับเข้าวงเดียวกันประมาณนี้หมดเลยนะครับ ส่วน broadhead นะครับอยู่นี่นะกินต่ำกว่าเขาหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ยิงลูกได้ หลายชนิดมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็พกพาเก็บได้ด้วย สะดวกครับ ตัวนี้ราคานะครับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับอุปกรณ์ครบตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับ